อยากมาถามยังย่ำ
นะครับ วัดสันติวิหารนะครับ
สร้างกุฏิปู่ศิลา
จังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ บูรณะ บ่บูรณะ เฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่เลยบ่ครับ
ค่ะ เฮ็ดใหม่
แทนหลังเก่า แทนหลังเก่า
แทนหลังเก่า หลังเก่าเพิ่นผุพังเฮ็ดใหม่นะคะ ที่วัดสันติวิหาร ตำบลทุ่งธานี อำเภอธวัชชัย ธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด
ธนบุรีเนาะ ธนบุรี
ธวัชบุรี ธวัชชัย
โอ้ ครับ ใต้น้ำ
สะออนนะคะ ติดรับกันด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดติดตาม
ก้อนแล้วบัดนี้ โอ้ย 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 โอ้ย
ขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภ ขอเปิดทรัพย์สินเงินทองให้ลูกหลานเพิ่นได้เฮ็ดร่วมสร้างทางพุทธศาสนา
ครับ แม่ครูขอพรนะครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สาธุ สาธุ ไปนำกันนะครับ
บ่กลับเลย ทันสมัยมากเลย ไปรับไปข้างหลังคนคุณเนาะ เราต้องมาที่ข้างกล่องก็มาอยู่ข้างหน้า
วันนี้เรามางานแม่ครูหอมหวนนะคะ
แม่แม่
เรียกพ่อมาทางนี้ไหม
แม่เดี๋ยวภาพนิ่ง
ฮะ
เดี๋ยวภาพนิ่งให้นะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับผมหลายๆเป็นใจภาพ
โอ้ร่มเย็นละวันนี้ ยังไม่แห้ง
ลมเย็นสวยๆเลย
เออนั่นเห็นบอกว่าปู่อย่าให้ฮ้อนเด้ออย่าเป็นบุญหลาย ลมพัดพร้อม
โอ้เย็นบานนี่เย็นแห้งว่าปูนผู้ให้
โอ้คือเย็น ปู่เอ้ยอย่าให้ฮ้อนเด้อสั่นให้หัวใจเย็นคือเย็นบ่บัด ไปทางพุ่นบ่เพื่อจะไปประตูแรก
เออแม่จำหลวงปู่มาพี่ว่า
เยี่ยม เยี่ยม
อย่านอน
ก็คือบ่มีเสียงเพลงเหรอ
แค่ตัวนั่งรับ แค่ตัวนั่งรับแต่แบกกล้องอยู่เลย
สิ้นแล้วพ่อ
โอ้กินแตงโมกันนะแตงโม โอ้พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่นางรับเขาทั้งแบกกล้องทั้งเป็นตากล้องพร้อมพี่น้อง
โอ้
ทั้งเป็นตากล้องทั้งอยากถ่ายกล้องทั้งอยากถ่ายคลิป ทั้งที่ได้ไปพอดไปรับพร้อมด้วยพี่น้องนี่นางรับเขาก็ได้
ค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ
โอ้นางรำสู้ชีวิตนางรำสู้ชีวิต แตงโมพารวยนะครับ แตงโมพารวยครับ
ค่ะ เอาใส่เอาใส่ เนี่ยออม ออมสิน
ไปข้างหลังข้างหลังเลยครับไปข้างหลังเลย
หาของอย่างเดียว แม่มาของ ถ่ายรูปถ่าย
สาธุนะครับเด้อกำลังแห่
จะไม่ได้เห็นแม่ หลายค่ะจ้าอยากไปอยากไปอยากไปอยากเป็นหมาเมื่อตัว ตลอด
สาธุ
จะเลือกผู้ว่าพากันเลือกหลายแล้วว่าพ่ออวยหัวแล้วเลยให้ตัวอวยเลย วัดโคทุ่ม9 เกต
ครับ
วัดนี้6 เกต แม่นบ่
แม่นครับ
9 7และ6 7รอรุ่นเอ้าเด็กจุดธูปอยู่เสียงไห้
โอ้แม่คุณจุดๆครับ
พอดีจุดธูปเสียงไห้น้ำปูเสลาล่ะ
เออเอามาเอา อยู่แต่ละ
อยู่น้ำเหียนเดี๋ยวเขาจัด โอ้ยบัดเห็นว่าโฮมเลยเห็นว่าปูแล้วไว้แดดโอ้
มุมแล้วครับบัดนี้
เป็นน้ำบุญน้ำปูเด้อ
เฮ้เฮ้
จะยังก้อนป้ายยังก้อนป้าย
ยังก้อนป้ายสบายป้าย ทำไมก็กติภาพต่างเนี่ย งานหลายหลายกี่ไซก็ได้มา คุณเอาต้นไม้หลายๆก็ได้มาผ่านตัด
ผมเด้อผมเด้อ
จะโต๊ะผิดผมด้วยล่ะแตงโมเลย
มาตามใบสั่ง
ครับมาตามไปสั่งครับ
ทำงานตามใบสั่ง
หุ่มมาแล้วบัดนี้หุ่มมาแล้ว
ผมมาแล้วปุ้
คุณอ่ะ
ยจะเป็นว่า
เบิ่งเย็บซี่ด้วยเป็นเส้นเป็นสายป่ะคุณอ่ะ เป็นขนาดของเงา
อยู่เนี่ย อยู่ใช้บนกันผ้าไปอยู่ใช้บนกันน้ำไป
เออ
ตัวเด้อแย่ไปบ้านเด้อ ใช้ปูกับผ้ามาเมื่อ
มาหลวงปู่ศิลา
กองไว้ใส่
ที่หลวงปู่ศิลาสิริ
เงียบเลี้ยงเดียวบัด
ไปทางไหน
ที่
ชมพูนะครับ เฮ้
เป็นซ้ายในบุญน้ำกันเด้อยังพี่เด้ออนุโมทนา
เฮ้เฮ้
สาธุบุญไปน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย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 เอาแล้วสามตัวไป
เขียนป้ายเขียนป้าย เขียนป้าย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาทั่วมาเจอได้เงียนบัด
ครับน้ำไฟนะครับมา
มาบัดเนี่ย เอาป้ายขึ้นไป
ครับ กุฏิหลวงปู่ศิลานะครับ
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่า
แล้วก็ ขึ้นบนไม่คู่ไม่คู่ขึ้นบนครับ เฮ้ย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 
เ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว